ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่อตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากปู่กระเบื้องแตกฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะแอดก็สิมาตามปู่กระเบื้องแตกเฮาเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดหรือว่าจับคู่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปแล้วไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
วันบอกเล่าก็ตรงเป๊ะเลยนะ
บ่โอ้ยเสียดายเด้
ยังบ่ได้ออกคลิป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะปู่คะ
บอกคลิป
นมัสการค่ะปู่
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ค่ะมา ก็สิได้มาผ่านมาทางนี้พอดีพ่อนว่าสิเลยไปบึงกาฬปู่ก็เลยแวะมากราบปู่ก่อนค่ะ
เออ เออ มาก่อนก็ได้ก่อนหมู่แล้วว่ะ
ค่ะสาธุ
สา
ค่ะสาธุค่ะ
ว่าอยู่อีกจัก4-5 มื้อค่อยมาเด้อบอกนั่น
โอ้ค่ะ
ก็มามันก็ได้พอดี
ค่ะโอ้สาธุค่ะ
ไป
โอ้เสียดายเนาะปู่เลขเล่าเมื่อวานนี่ก็เข้าแม่นบ่ค่ะ
บอกเหยียบถึง3ตัวเลย 072อ่ะ
โอ้ 072
มันออก172อ่ะ
172โอ้แต่ว่า0กับ1เขาบางคนเขาเจ้าก็คันมันนั่นเนาะปู่เขาเจ้าซื้อทั้ง0ทั้ง1เด้แต่เก่า
เออ แม่น เขาตรงอยู่วัน
ค่ะ
อันเลขล่างว่าที่เป็น01แล้วมันก็เป็น01ดีวัน
<laughs>
แล้วมันก็เข้าอยู่บ่เศร้าดอกเลย
ค่ะ
แต่ว่าอยากข่อยว่าอยากปล่อยออกคลิปไหนมัน
มันหลายเหรียญสิบ่
รายละเอียดมันสับสนกัน
ค่ะ
จะเสียวเลขได้แน่ว่าบางคนเขาจะบอกเถาะว่า
<laughs> อันผู้มากกันผู้ล่อก็ล่อจังซี่นะนะปู่เนาะมันก็หลายหลายท่านหลายนั่นคือ
มันได้คักมันก็สิปล่อยเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ตามแนวนี่ก็เลข ง่ายมันก็ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
เลขง่ายคือ0
0
028
028นะคะปู่
นะบน
ค่ะบน
ตามที่มี2คู่
ค่ะ
หลักร้อยมันอาจจะเป็น528นี่นะ
โอ้ค่ะเผื่อไว้เนาะปู่เนาะ
มันจะ แม่นแต่ที่เห็นแท้ๆก็มันก็เป็นนี่แหละเป็น028
ค่ะตัวเน้นๆเลยเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าความฝันนี่มันได้เป็น528
528ค่ะ
ฝันคือฝันจังซี่ฝันว่า
ค่ะ
ไปเข้าไปในถ้ำออกมา ได้จับปูสองตัว
ค่ะ
ปูก็เป็นแปดแม่นบ่สองก็เป็นสองมือก็เป็นห้า
ค่ะ อืม
ไปในธรรม มันก็เป็นศูนย์
ค่ะโอ้ทำนี่ตีเป็นศูนย์เนาะปู่
แม่นก็เลย ตีเป็นเลขสองตัวนะ
ค่ะ
คือตัวเน้นคือยัง28น่ะไป
อ๋อ28ค่ะ
28
เน้นบนเนาะบนนะ
เน้นนะคะ
บน28เมื่อนั้นข้อยก็บอกให้แปดไปก่อน
แม่นได้แปดตัวเดียวกับพากันลงแปดตัวเดียวฮัลโหล
แปดคือว่าแปดท่านนี่มันท่านได้ท่านแน่นอน
ค่ะ
แต่แน่นอนก็สิบอก
ค่ะ
ว่าสิบ่บอกบอกอยู่แต่ว่าให้แน่นอนก่อนมันหลายขึ้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
มันสิย้ำมันตัวเก่าก็สิบอกได้มันก็สิบ่ผิดพลาด
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าตามเลยเนาะปู่เนาะปู่เด่นแปดมาไว้ตัวเดียวแล้วเนาะ
แม่นแม่น ส่วนล่างนี่ ล่างก็ได้มากคือกันแล้ว
ค่ะ
ล่างก็คือ ข้อยบอกว่ามีสองเนาะเป็น29ใกล้ๆกันเด้อบาด
โอ้
อื
ค่ะ
ม
29
หวยซื้อขึ้นซื้อลงเป็นทั้งล่างทั้งบนตัวเนาะปู่เนาะ
บาดนี้คันตัวกันมัน19บาดนี้
ตัวกัน19แล้วตัวกัน
กัน19 19เพราะว่า ฝันเห็น
ตัวเด่น
กันเรียกฝันมันฝันมันเป็นหาจังซี่
ค่ะ
ฝันว่านกคาบกล้วยมาให้สองหน่วย
อืม ค่ะ
ให้สองหน่วย ข้อยก็จับกินเลยนะข้อยก็ ญาติจากนกกินเลยนะ
<laughs> ไม่แสดงว่าเขาแล้วนี่ปู่
ก็ฝันที่
ค่ะ
ก็เลยว่า คนก็ต้องวัดข่อยก็ท่านนี่มั่นใจเห็นเลขสองตัวเดียว
ค่ะ
ตัวคู่ว่าท่านใดก็ท่านได้บอกเนาะ
ค่ะ
ก็เขาเรียกว่าเรียนสองไว้ก่อนเลขล่าง
ค่ะ
มันก็ได้แล้วก็เลยบอกก็เลยบัดนี้
ค่ะ
วิ่งแล้วค่ะปู่
วิ่งเก้าล่าง สองบนก็วิ่งแปดนั่นแหละ
อืม
วิ่งบน8 9ล่าง
ตอนที่วิ่งหลายตัวมันนะสองกับเก้าก็มาทำกันที่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่นเนี่ยกันตัวนั่นนะเข้ากับวิ่งเก้าเลย
ค่ะ
นี่แค่นั้น บ่หลายตัวหรอกเขาก็เน้นที่เก้าคันกว่าสิเน้นตัวเดียว คือว่าหันข้อยก็ให้93 03ก็ข้อยก็ได้กัน
ค่ะ
แต่ว่าข้อยบ่เน้นให้
อืม
เอาส่งไปนะเขาเมนไป มันก็ออก 03แต่ว่าเขาเจ้าบ่ซื้อเด้03เขาเจ้าซื้อแต่ 93 แม่นเขาบ่มัก
ค่ะ ก็จะซื้อ 93 <laughs> ค่ะแม่นว่ามันออกไปแล้ว
ค่ะ
03 มันก็ถือมันถือกันเด้เลขข่อยบ่เข้าบ่แม่นมันเข้าอยู่
พร้อมคือกันปู่ ค่ะ ค่ะเขาปู่เขาแต่แบบบัดนี้ผู้ว่าเอา03มันฮอดแต่ออกจังซี่นะปู่
นั่นน่ะ
ข่อยไปเล็งใส่แต่93บัดนี้
มันน่ะมันก็เลยบ่ได้
ค่ะ นะเขาเจ้าบุญภาวาสนาคนบ่เท่ากันจังซี่นะปู่
บ่พอกันบ่พอกันบ่กัน
ค่ะ
เลขข่อยปล่อยมันสิเข้าอยู่นั่นเลขเบิ้ลก็เข้าอยู่เขาเจ้าเอาเป็นเขาเจ้าก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเน้นเอาแต่ยังบ่เอาเนาะ
ค่ะ
บางคนก็ซื้อแต่30ในบัตร03บ่กลับเลยว่า
<laughs>
อ๋อข่อยบอก03มันซื้อ30เลย มันเป็นซั่นเนาะนั่น
นะ
ก็เลขฮานอยเขาบอก7227นี่ซื้อเด้อ7227ซื้อแต่27อีกบัด
<laughs>
72บ่กลับอีกอ๋อบ่เจ้าบ่ได้เที่ยวแล้วเสียดายเงินกลับว่าซั่นน่ะว่า
ค่ะ บุญบ่ฮอดปู่
มันเป็นซั่นเขาก็
เลขปู่ให้มามันเข้าแต่ว่าบางเทื่อเฮาผู้เฮาซื้อผู้เฮาลงทุนนี่นะปู่บุญมันบ่ฮอด
บ่ฮอด
ค่ะ
สิว่าข่อยบ่ได้เด้เขาก็บอกเขางวดเลย
ค่ะ แม่นปู่แม่น
แต่ว่าเอาบ่เปลี่ยนซื่อๆมันเจ้าบ่เปลี่ยนไปหรอกโทรมาถามจะให้เด็ดเด็ดข่อยสิเด็ดได้ข่อยบ่ได้ไปนั่งอยู่กองสลากเลยนะ
ค่ะ <laughs> ผู้ใดก็มีแต่เด็ดๆติปู่
มีแต่ให้ได้เด็ดให้ตัวเดียวหางเดียวว่าอ้าวข่อยสิเฮ็ดจังได๋ได้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
มันก็บอกแนวทางหมู่เจ้าว่าซั่นดอก
ค่ะ
หมู่เจ้ามีโชคก็ได้เองว่าซั่นดอกบ่ว่าข่อยบ่นั่น
ค่ะ นี่เฮาก็บ่ได้ไปนั่งอยู่กองสลากเนาะปู่เนาะเฮาก็เป็นแนวทางเนาะปู่
แม่น เป็นนิมิตข่อยซื่อบ่แม่นว่ามีนี่ข่อยคำนวณ
ค่ะ ค่ะ
นี่นิมิตข่อยได้จังไดคือฮานอยข้อยก็นิมิตเอาเด้ผมบ่ได้ว่าเป็นเลขคำนวณ
ครับ บ่ได้คำนวณยากคือผู้อื่นติปู่
บ่มันขึ้นมาข่อยก็บอกเป็นเลขฮานอยดอกคือเลขลาว มื้อใดเลขลาวออกข่อยก็บอกเป็นเลขลาว
ค่ะ
มื้อใดไม่เลขลาวก็บอกเขาเป็นฮานอย
ค่ะ
เลขง่ายก็ต่างหากง่ายข่อยก็จับจุดไว้
ค่ะปู่
จับจุดไว้ต่างหากมันแต่ว่าเลขทุ่งข่อยปล่อยไปหางเทียมออกเลขฮานอยบ่ได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะปู่
จงเธอเบิ่งหยังมันสิออกเลขฮานอย
มื้อนี้ติปู่ <laughs> อืมแล้วค่ะ
อาจจะออกเลขฮานอยได้ ตัวเลขฮานอยมื้อนี้ข่อยก็ส่งไปให้เจ้าซุมเขาเจ้าเคยอยากมักเล่น
ค่ะ
39 29ไปนี่ล่ะ
ค่ะ
39 29 6ก็63ไปนี่ล่ะ
ค่ะ
36ไปนี่เท่านี้ล่ะ บ่ได้นั่นล่ะอ๋อ
ค่ะ
เจ้ามาก่อนเจ้าก็ได้ก่อนหมู่ ข่อยหัวใจสิบอกเด้นี่ก่อนท่านนี่ได้บอกท่านบอกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดคนเด้ข่อยหัวใจบอก
ค่ะปู่โอ้ถือว่าเป็นบุญค่ะปู่
ข่อยคิดว่าสิมีผู้มาหาข่อยอยู่มื้อนี้
แม่นบ่ปู่
คิดว่ามื้อนี้จังได๋ก็ได้ปล่อยเลขต้องมีผู้มาเด้อ
ค่ะ
มันก็มาหมู่เจ้าก็มาเลย
ค่ะ
อะไรก่อนหมู่ บ่ได้มาข่อยก็ว่าตัวเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ได้บอกผู้ใหม่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเดียวแล้วก็ชุดสุดท้ายแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นสุดท้ายเลยคอมเมนต์สุดท้ายเลยบ่มีการเปลี่ยนแปลงอีก
ค่ะ ค่ะ
มีแต่หมู่เจ้าสิขึ้นหาขึ้นหาลงหาข่อยหาแนวทางให้แล้ว
ค่ะ
ท่าน
แต่ว่าหอยแต่ว่าพ่อนก็ว่าเลขปู่งามๆงวดนี่ค่ะเพราะว่าก็สิเข้าอีกคือเก่าล่ะนี่ปู่
ข่อยว่านี่จังไดก็8จังไดก็มา
แปดนี่แม่นบ่ปู่
แม่นบนนี่
อืม
ข่อยเน้นให้เลย8
แปดบนเลยแม่นบ่ปู่มั่นใจเนาะปู่เนาะ
แม่น 9 9 ล่างทันทีเลย
ค่ะ
คือเห็นว่างวดนั้นข่อยว่ายกขาบกล้วยขาบเหล็กมันข่อยไป8มันออก 28งวดนี้มันขาบมาให้2หน่วย
ค่ะ ค่ะ
ขาบมาให้2หน่วยกล้วย2หน่วย
ค่ะ
ข่อยก็ไปจับกินมันเลย
ค่ะ แสดงว่าได้แล้วปู่เฮา
นั่นล่ะ
เออแสดงว่าได้แล้ว
เลขข่อยบ่คือหมู่ดอกเลขข่อย
ค่ะ
บ่คือหมู่
ค่ะ
มันก็มีมาเรื่อยมาเรื่อย
ค่ะ
มากๆก็มาลงตัวเก่าคือเก่าน่ะ
ค่ะ
นี่เท่านี้ล่ะเอาแต่มันเก่าสรุป <laughs> ไป พอไปเวลาเดียว
ค่ะ อีก 2 นาทีเดี๋ยวเราใส่เอาก็ได้ค่ะปู่
ได้บ่เป็นหยัง
ค่ะ เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขให้เพิ่น
คุยไป สรุปตัวเลขเลยก็ได้บ่หยัง
ค่ะ
ตัวข่อยสุดท้ายแล้วสุดฟันไปเลยนะ
ค่ะฟันเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นถ้าผู้ใดมักเล่นกับมักวิ่งก็วิ่งไป
ค่ะ
เพิ่นสิมัก ให้ เลขข่อยบ่ใครกลับดอกเลขข่อย
ค่ะ
บ่ใครกลับเลข
ค่ะ
บ่ใครกลับแต่ว่ามันเป็นเลขสวยงามอยู่
ค่ะ
29นี่บ่ต้องไปกลับเป็น92นะเลขข่อยมันเป็นจังซั่น
ค่ะ
แต่มันได้มาแปดนี่เลย
แต่ว่าทางพ่อว่านี่ได้กินกล้วยนี่คิดว่า แม่นแล้วล่ะปู่ เนาะค่ะผู้ใดมักนำก็ลองจัดเบิ่งเนาะปู่เนาะค่ะแนวทางฝากตอน
มัน แนวทางให้ไปเด้
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวบนปู่เฮาก็มี028 528เน้นที่028ค่ะพี่น้อง บนปู่มัก อันนี้ความมักของปู่เฮาว่าปู่นิมิตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ28ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับเลขล่างก็มี29ตัวกัน19ค่ะพี่น้องค่ะเน้นที่29เด้อค่ะพี่น้องค่ะสิขึ้นสิลงก็แล้วแต่พี่น้องมักค่ะแต่ว่าปูว่าของปูนี่ถ้ามันมากก็คือมาตรงๆค่ะพี่น้องค่ะสิบ่ได้กลับอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ค่ะสำหรับเลขวิ่งบนนะคะ8ค่ะพี่น้องค่ะวิ่งล่าง9ค่ะพี่น้องค่ะผู้ มักนะคะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
นี่ก็เลยมา992คือว่า
ค่ะผู้ใดบ่มัก992ปูว่าค่ะสำหรับเลขวิ่ง ค่ะปูคะวันนี้ก็สิรบกวนปูจังหน่อยปูก็สิได้ทำวัดแรงเนาะค่ะปูเนาะค่ะขอบคุณค่ะปูค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดของปูเฮาฝากตอนเนาะค่ะปูก็เน้นให้เทิงล่างเทิงบนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะข้าวดีค่ะไฟฟ้าปูก็ได้เสามาเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะฝนตกห้ำย่อยๆอยู่เด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะฝนตกห้ำค่ะ ค่ะปูก็ได้เสาไฟใหม่เนาะค่ะโอ้120,000นะคะพี่น้องเด้อค่ะพูนเขามาจากปากทางไงเนาะค่ะ งบประมาณอยู่120,000ค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่ซอยทางปูเฮาเอาไฟเขาวัดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็คอย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะคือแสงไฟนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะโอ้ก็ดีใจน้ำปูค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้มีไฟใส่เป็นทางการแล้วเนาะค่ะปูว่าเขามาบัดนี้ก็หุ่งเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนยังบ่มีไฟฟ้าเนาะค่ะบัดนี้ได้มาฮอดมาถึงแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่ได้ซอยปูเฮามาเนาะค่ะ ให้แสงสว่างให้ครอบครัวหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมคือ ไฟนี่เด้อค่ะพี่น้องฝนก็ตกค่ะพี่น้องค่ะฝนตก ค่ะฝนห้องเอิ่มเอิ่มอยู่ค่ะน้องฟ้า ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ